อันนี้ใบละเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่3,900
ชุดแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะ800ค่ะ5ใบ
ผมอยากอุดหนุนทุกคนไงทีละนิด
จ้า
คนละ500ได้ไหมผมอุดหนุนคนละประมาณ700นะ ว้า โอ้โห ผมว่ามีหลายสิบคนนะครับเนี่ยเยอะเยอะเลย อ๋อมีหลายคนไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อได้ครับได้มารวมได้เลยครับผมรับแค่นี้นะรับแค่นี้นะ
1 2 44ชุดครับผม
14คูณ700เนาะอันนี้เป็น5ใบหมดเลยเนาะ
700 ใช่ครับผม
เรียบร้อยนะครับพี่
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะสำหรับหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังคิวเทโอป้าหลังจากที่ลงคลิป EP ล่าสุดค่ะที่ได้มีการเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นชื่อคำชะโนดของจังหวัดอุดรธานีแต่กลับเจอกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เข้ามารุมขายลอตเตอรี่ให้คิวเทกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังมีการอัพราคากันสุดๆค่ะโดยเฉพาะเลขชุด10ใบแตกขายในราคา 3,900 บาทเลขชุด5ใบขายในราคา800 บาทค่ะงานนี้หลังจากที่คลิปออนแอร์ไปบอกเลยค่ะว่าทัวร์ลงยับค่ะ จากกรณีดราม่าชาวเน็ตรุมสาปพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กลูกันเข้ามาขายให้กับยูทูบเบอร์ชื่อดังคิวเทโอป้าหลังจากที่เจ้าตัวค่ะได้ลงคลิปในช่อง YouTube ล่าสุดในตอนเที่ยวอุดรธานีโนแพนคำชะโนดบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ของคิวเทค่ะในจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นห้องพักคาเฟ่ร้านอาหารที่ได้เห็นวิถีชีวิตของคนอุดร แต่ก็มีช่วงหนึ่งในคลิปค่ะที่คิวเทได้มีการเดินทางไปยังวัดสายหมู่ชื่อดังที่หลายคนเนี่ยชอบไปไหว้พระขอพรแล้วก็ขอโชคลาภค่ะแต่ก็เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะทันทีที่คิวเทลงจากรถก็มีพ่อค้าแม่ค้ารุมมาขายของเซ่นไหว้ซึ่งคิวเทเองก็อุดหนุนไปตามสมควรค่ะแต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือมีกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่มาเสนอขายเลขชุดเป็นชุด10ใบในราคา 3,900 บาทคิวเทจึงถามว่ามีชุดเล็กกว่านี้ไหมคนขายตอบกลับมาว่ามีชุด5ใบแต่ขายในราคา800บาทค่ะโดยในตอนนั้นเนี่ยทางคิวเทก็เผยว่าตั้งใจอยากจะอุดหนุนทุกคนคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีจึงต่อรองราคาว่าเหลือชุดละ500บาทได้ไหมทางแม่ค้าบางรายยอมลดให้เหลือ700บาทพร้อมกับอ้างว่าถ้าลดมากกว่านี้เนี่ยก็ขาดทุนพยายามหว่านล้อมด้วยการบอกว่ายูทูบเบอร์หนุ่มเป็นคนใจดีแล้วก็อารมณ์ดีสุดท้ายเจ้าตัวก็ตกลงซื้อจากพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มแรก 3-4 คนแต่ระหว่างที่จะจ่ายเงินค่ะก็มีแม่ค้ารายอื่นเดินเข้ามาเสนอขายลอตเตอรี่ให้คิวเทอีกหลายรายและแน่นอนค่ะว่าคิวเทก็อุดหนุนคนละ700บาทค่ะแต่ปรากฏว่าเรื่องที่ช็อกกว่านั้นค่ะก็เมื่อคิวเทเดินเข้าไปในบริเวณวัดก็ยิ่งเจอคนขายลอตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นอีกหลายสิบคนเข้ามารุมเสนอขายให้กับคิวเทอย่างต่อเนื่องค่ะและด้วยความใจดีเนี่ยเราก็อยากจะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าคิวเทค่ะจึงตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าขอซื้อในราคาเท่ากันก็คือชุดละ700บาทและแจ้งว่าจะขอซื้อเท่าที่ไว้ และสรุปแล้วก็ได้ลอตเตอรี่ทั้งหมด 44 ชุด เป็นเงินจำนวน 30,800 บาทค่ะคิวเทเนี่ยได้เล่าในคลิปด้วยค่ะว่าเจตนาก็คืออยากจะช่วยเหลือคนขายลอตเตอรี่ ไม่ได้หวังจะถูกรางวัลอะไร คนจะถูกมันก็จะถูกเลยนะของพวกนี้ แล้วก็ยังบอกอีกค่ะว่าช่วยเท่าที่เราช่วยไว้ผมไหวแค่นี้จริงๆ พร้อมกับยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ และในระหว่างทางที่เดินเที่ยวในวัดเนี่ยก็ยังนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาแจกจ่ายให้กับผู้คนที่พบเจออีกด้วยล่ะค่ะ
อันนี้ใบละเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่3,900ค่ะ
โอ้ 3,900ต่อชุดเหรอ
ค่ะเดี๋ยวจะลดให้ค่ะ เพราะว่า 60 ล้าน
โอ้ มีอันเล็กไหมครับอันเล็ก
อันเล็กจะเป็นเบอร์อื่นนะคะเอาคุณเลือกเอง
อ๋อ
ก็หยิบให้เรา
ก็ได้
เอาเลือกเองใช่ไหม
ค่ะ
ชุดแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะ800ค่ะ5ใบ
ให้ติดยายนะ
จ้ะ
อ๋อครับ
เฮงๆปังๆนะลูกน
จ้ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ะ
อ๋อผมอยากอุดหนุนทุกคนไงทีละนิด
จ้า
คนละ500ได้ไหมอ่ะ
เอาอันนี้ลดให้แล้วกัน 700
อันนี้ลดให้เหรอ โอ
ค่ะ
้
นี่ก็
ผมอุดหนุนคนละ500 ได้ไหมครับจะได้2,000พอดี
อืม
ได้คนละ500 500 500 500
นายมันไม่ได้มันได้เงินมันไม่ได้ทุนเลย
มันทุนมันมา
ค่ะ
แต่
อ๋อ
ขอให้นายคนใจดีใส่เสื้อดำแสงสิริจันทราคนเนี้ยมี
ทุนมันมา 650แล้วค่ะ
ค่ะ
ความหมายนะพี่นกจะพูดให้ฟัง
อ๋อ
เป็นตระกูลนาคราชเก้าตระกูลใหญ่แต่เขา อยู่ในตระกูลที่แปดเขาเรียกว่านาคตระกูลดำสายดำหนูใส่เสื้อดำมีความหมายเป็นมงคลนะจะ
อ๋อ
จ้า
บอกให้
อารมณ์ดีเพิ่งจะเห็น
เออ
โอ้ผม
คนอารมณ์ดีอย่างนี้
เสื้อเหลือตัวเดียว
ไม่ใช่นั่นแหละพี่นกจะบอกว่ามีความหมาย
เอา โอนรวมกันได้เนาะ
ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ
อ๋อนี่ป้าด้วยป่ะ
ค่ะขอเป็นเจ้าสุดท้ายนะลูกเข้ากันกับน้องเขาให้ร่ำให้รวย
อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ อ๋อ 700อ๋อ โอ้
ค่ะให้ร่ำให้รวยให้น้องคนนี้ได้กลับมาบวงสรวงใหญ่นะลูก
โอ้ โอ้โห ผมอุดหนุนคนละประมาณ700นะจะ
ค่ะ
เออ
ได้เท่ากัน
ปังปังรายการมียอดคนดูเยอะๆนะให้ยอดวิว
มี ดูเยอะๆนะคะ
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับ
เยอะๆนะคะคุณ ค่ะโชคหมาน
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
นะคะเด้อ
ะดีใจ
ครับ
คนดูเยอะๆนะคะมาช่วยเลย
ดีใจบุญ
เอาให้เคลียร์นะทุกคนเจตนา จริงๆผมก็อยากช่วยนะครับจริงๆแค่นั้นเลย นะ ไม่ได้แบบว่า อยากจะถูกอะไรหรอก ถ้าเราตั้งใจดูก็คนจะถูกมันจะถูกเลยนะ ของพวกนี้ เอาเลยครับพี่มาชุดหนึ่งชุดหนึ่งเอาโอ้มีหลายคนเลยเนี่ย700นี่มา
39
เอาชุด700มา
คิวเทมาเลย
700นี่โอ้
ตามพี่ตั้งแต่เรียนเลย
นี่700มาโอ้ อุดหนุนทุกคนเลยวันนี้ รวมคนนี้ก็ได้รวมคนนี้
มาล้อเดียวหรือมากี่ล้อวันนี้
ผมเอานี่มา4 ล้อเลย ว้า โอ้โห ผมว่ามีหลายสิบคนนะครับเนี่ย
เยอะ
เยอะเลย อ๋อมีหลายคนไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาได้ครับได้มารวมได้เลยครับนี่ รวมได้เลยครับ
เอามาชุดหนึ่ง
ไหนมาเลยมาเลยน้องมาอีกชุดหนึ่งมาโอเคพี่นับได้เลยครับ
โอเคแล้วนะ
นับได้เลยเดี๋ยวผมรับแค่นี้นะรับแค่นี้นะ
1 2 44ชุดครับผม
14คูณ700เนาะอันนี้เป็น5ใบหมดเลยเนาะ
700 ใช่ครับผม
เรียบร้อยนะครับพี่
จะเข้าแล้ว
โอเค
ครับผมครับผม
เยอะมาก ขอบคุณครับพี่ โอ้พอแล้วครับพอแล้ว สุดยอดสุดยอด เฮ้ย
เอาหนูออกคลิปด้วยนะคะ
น้อง ให้ ขายต่อไม่ได้นะเอาไปลุ้นเองนะลองลุ้นดู <laughs> ว้า หลายใบมากๆก็ถือว่าช่วยเนอะทุกคนนะช่วยเจตนาคือช่วยนะแต่ว่า ช่วยเท่าที่เราไหวเนอะทุกคนผมไหวแค่นี้นะทุกคนนะ <laughs> ไหวแค่นี้จริงๆ แต่น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะ ว่ามันเหมือนเป็นหวยพรีเมียมเนาะชุด5ใบอย่างเนี้ย
และแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่คลิปนี้ได้ออนแอร์ไปเนี่ยก็มีคนที่เข้ามารับชมคลิปของคิวเทเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็เกิดกระแสดราม่าฉ่ำๆติติงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ที่เข้ามากดดันให้ช่วยซื้อ หนำซ้ำยังขายเกินราคาไปมากค่ะ เหมือนเป็นการเอาเปรียบลูกค้าทั้งที่รัฐบาลกำหนดราคาขายลอตเตอรี่ในราคาเพียง 80 บาทเท่านั้น และที่รู้สึกแย่ไปกว่านั้นก็คือพอเห็นคิวเทใจดี ก็ยิ่งเหมือนถูกเอาเปรียบค่ะไม่มีความเกรงใจ แบบว่าอีกฝ่ายอยากจะช่วยอุดหนุนก็ตาม โดยมีแฟนรายการแล้วก็ชาวเน็ตหลายคนค่ะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เกินราคาพร้อมวอนให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบค่ะเพราะไม่ใช่เพียงแค่คิวเทเท่านั้นที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แต่นักท่องเที่ยวหลายคนก็เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันงานนี้ค่ะเลยทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาอาทิทุกอย่างดีหมดเลยนะเสียตรงพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นี่ล่ะ10ใบ3,900ดูสนุกสนุกมาตลอดเจอตรงนั้นไปแม่งหมดสนุกเลยว่ะเสียใจคิวเทต้องมาเจออะไรแบบนี้ ขายหวยแบบจะเอากำไรเกินไม่มีความเกรงใจนักท่องเที่ยวจะขายอย่างเดียวหวยเขาอัพราคากันขนาดนี้แล้วหรอคนขายรวมกันเกินพอไม่ซื้อจะเป็นอีกแบบจากใจคนที่เคยไปบอกเลยว่าออกมาซื้อหวยข้างนอกเอาข้างในอัพกันแรงมาก ตอนที่รุมขายหวยกันยอมรับว่ากดข้ามดูแล้วอึดอัดมากเอ็นดูซิมะความอยากช่วยพ่อค้าแม่ค้าแต่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แม่ค้าลอตเตอรี่รุมแบบน่าเกลียดมากขายแพงเกินราคากำหนดด้วยขอให้พี่คิวเทถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะสาธุสาธุ ดู EP นี้โดนเอารัดเอาเปรียบตั้งแต่ต้นยันท้ายคลิปเลยสงสารน้องจังครับ เดินออกเถอะขอร้องไม่ต่างจากมิจี้เลยซื้อแพงสุดใบละ100นี่5ใบ700โอ้เกิน พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไม่มีความเกรงใจนักท่องเที่ยวเราไปมา2รอบเจอแบบนี้ไม่ซื้อใครสักคนถ้าซื้อ1คนก็จะมี2 3 4ตามมาไป2รอบรู้สึกโคตรจะอึดอัดตั้งแต่ก้าวขาลงจากรถถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่มีการจัดการคิดว่าต่อไปนักท่องเที่ยวคงหาย จากกรณีนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนผ่านนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปสัมผัสและเชื่อว่าหลายคนเองค่ะก็เคยเจอเหตุการณ์นี้กับตัวจึงอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะตรวจสอบพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่เกินกว่าราคากำหนดและมีบทลงโทษที่จริงจังชัดเจนนั่นเองล่ะค่ะ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ